โอ้ย
ปลายังคือมันแท้
จัก
ปลายังคือมันแท้
บ่แม่นนะ
ยาคู่ยาทานคู่ตายบ่บานอันนั้นตัว
อืม
ก็สิได้
มา
โอ้ย
มันสิแซ่บที่ปานเพิ่น
สวัสดีจ้าเขาก็ฟื้นได้ค่ะพี่น้องเอ้ยมาเริ่มมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ผ้าจิสวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
กินน้ำก่อนพี่น้องเลย
แซ่บไหมอ่ะ
อย่างเมื่อคืนเลยเด้บ่น้ำใช้จังหน่อยเลย
เออแล้วขี้ปลา
แซ่บอยู่กินรสก้อยปลาแซ่บอยู่
มากินมังมี่นะมากินข้าวแจ้งบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อผ้าเด้น่ะบ่ห้องกันแม่น่ะคือไม่สวยแกงไม่
เลือดปลาลุงเขา
ปอลูกถึงเขาว่า
ปลาน้ำฟ้าเริ่ม
กินข้าวปลาเรื่อง
ครับกินได้ว่าจะง่ายของเรากิน
ที่ก็บ่ได้
ได้ก็แล้ว
เรื่องของเลย
กระเดากระลายก็ได้
เออใช้ปลากระดาษไปเมื่อกี้นี่
เออไป
ไม่ตูน
มาดูขึ้นป่ายังเบิด
ได้มันชื่ออันนี้ตัวนี้หยอกหลายทางมันทำมาชื่อพัก
สังคมเนี่ยซื้อมาหมดก่อนได้เจ้า
บ่คมนะ
คือบ่แม่นปลานาง
ตอนนั้น
เออคือบ่แม่นปลาเก็ดปลานางเลยนี่
ปลาเก็ดเก็ด
เก็ตเก็ตยำตัวเก็ตมันอยู่ว่าไง
เยอะแค่นั้นแหละตัวเครื่องมันร้อนอยู่จ้ะ
ลอกหนังมันออก
มาจอบเต้นเนาะมันสุดยอดนะ
เอ้าอีผ้า
แบบ
เจ้าเป็นเจ้า
เอ้า
เจ้าว่าจำ
มัน
เอาไร
จำเป็น
จำไปแซ่บ
ผักกระเดาครับพี่น้องกับแจ่ว
ผักสะเดาบ่
กินตัวไก่นั่นล้างจะกินไว้อ่อนเสียล้างมัน
สวยพูดให้
ผักสะเดาพี่น้องผักสะเดา
ร้อนเด้กัดทุนเลยคำเดียวคำเดียวไม่เห็น
ซื้ออย่างเลยเขาซื้อมาหลาย ที่หลัง
เขาซื้อมาลายไม่ไงเมื่อเช้านี่
หกกำ
ซื้อมาหกมัดโอ้
ที่จ่ายไหมนะ
นะ โอ้ก็จะได้เราเนี่ยอ่อนจะเกลียดจะเปื่อยจะเปื่อย
มันอยู่
แม่นอยู่ อ๋อมันก็ไว้เท่านั้นแหล้ว
อะไรที่แค่นี้นี่เขาอ่อนตก
ยำกินด้วยแหละนี่ก็ เออมันอ่อน
ไหว อ่อนจะมุน
พักเข้ามากล้วยกับอีกครับนี่ว่าด้วย เอามาทุกพักเลยมึงหนูก่อน
หน้ามากินผักกินเบิดทุกอย่างผัก
คุณก็พูด
หวาน เนี่ยเส้นมันปิ้งแล้ว
ผักเบิดทุกอย่างแต่บ่กินผักกระดาษบ่ ผักกระดาษมันแซ่บ กินด้วย
ผมอ่ะผมครับ
คมอย่าง บริคมนี่
ผักนี่นี่นี่ คม คมบอก
ฮะ ไม่ได้คม
ก็หรือว่าเราของผมแห้ง
น้องจุเบิ้ง
อืม
มันบ่คมแซ่บ
รอขอให้
ได้เลยพ่อ พักกระเหลา
เยอะ
ผักกระดาษบ่กิน
นิ่งกูบ้าว่าเอาว่าสิติดต่อผู้สาวให้เอาโหลดนิ่ง
ไป
กูบ้าบ้านโน้นนะ
บ่เราบ่
อืม
โอ้ยเอาเลยนะเราเนาะ
เออมันเอาบอกเราฮะเอาเลยช่วย
มันพ่อเดี๋ยว
ก็ย้อนว่านั่นแล้วจังหวะจะติดต่อให้อีนิ่งน่ะ
เออ แม่ดี
จะดีด้วย
แม่แล้ว
อืม
เขาบอกเนี่ยนะ
หืม
ของคือไปยืมแม่เนี่ยคือว่าเหรอ
คนหมดหลาย
ว่า
มันบ่มีผู้แม่มันก็บ่มีไฟมันก็ อย่ามันเมื่อหาแม่มันเหรอ
แม่มันผู้เดียว
อยู่ใกล้ๆเที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้
เออแม่อยู่เหรอ
ไก่กันยังไงเนี่ยนะ
มันลูกเดียวคือกันใช่ปะ
เด็กน้อยผู้เดียว
อืม
มันเดินกันนั่นนี่
เป็นช่อง
มันก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่เลยล่ะนิ่ง
เป็นช่องร้อยก็ชอบ
โอ้ยผมก็ได้เหรอ
คนหูผู้ดีมันคือจังสิว่าบ่อยากได้
โอ้ยกับคนจมดีเลยบอกเรา
ผมก็ได้ว่าแล้วได้เดี๋ยวนี้
อืม คอยประท่าน
เอาบ่เรา
คอยประท่านอยากได้ซื้อเนาะ
เดี๋ยวติดต่อผู้สาวให้เอาแล้วเฮ้ยมันว่า
ใส่ข้าวด้วย
แต่มีการว่าไว้ไว้เด้อแห้งหนาวนี่มันว่าอีก
ยังงก
ไปเอาบุกว่าปากกระเดาผม
คุยกันเองหมดแล้ว เฮ็ดลายกูมือตอนนี้เนี่ย
พ่อ คือกันกับแม่ต้องพ่อจังว่ามันบ่ยืนลำกัน เราอะเอาคือว่าแล้วเราก็เป็นพยาน คือเดียวกันนั่นแหละผัวกับเมีย ท้องต่อท้อง
มันก็ทองดำมันก็ทองคำ <laughs> กระต่างทองเนี่ย
มาเปลี่ยนอย่างนี้แล้ว
มันคือกันงั้นกันวะ
เมียกับท้องผัวกับท้องหว่า คนต้องเหลือง
น้องเคยอัน
บุปผาไปคน
ตะกี้หรือฟังว่าน้ำมันธรรมดาหรอก
งุบงาบงาบ
แล้ว มันธรรมดาบ่
อืม เอาผู้ไม่ทับหน่อยบ่
ตามมันไปก่อน
ด้วย สิแม่นแล้วมันใหญ่ก็ได้โอ้ยมันหนักหลาย
กระดูก กระดูกเสียบปอดเนาะ
ดูข้างก็เสียบปอดกระดูกหลังกับบวบมุ่น
แบบร่างกันแบบหักเบิดละ
กระดูกหลังกันมุ่นเหรอ
ล่าวเบิด
ตอนนั้นก็ยังบ่ตายโลดมันปลอดภัยเหรอ
ลูกเคยอย่างที
บักอุด ลูกหมออินอินเอิญ ไม่ต้องลอกไปไกลหรอก พอจะมีเราคงจัก
ห่วยลงมาโดนลงมาพอดีมันทับรถเฮ้ย
เออเราพอมันอยู่จักแล้ว
ลูกกกมาเนี่ย
มันหมดทั้งหลังคามันเนาะ
อ้วอ้วอ้ว
เรื่องเพื่อนนั่นคืออะไร
เขา เลี้ยงตัวเองนี่แหละ
อืม
นั่นมันละ
ก็สิเฮ็ดช่องใหม่ เฮ็ดช่องแบบหมู่บ่เฮ็ดนำ
เฮ็ดมึงแปลงรถมันบอก
อืมทางปืน ไปโรงเรียนไปไหม
ข่าวเงินให้ดี
อืม
เรื่องเรียนแบบใหม่ รถไปว่างแล้ว
เลยไปทำมันไหม
ข้างเดียวกับบ่กับโรงเรียน
บอกเลยกัน บอก
มังทมมันนั่นแล้ว
โอ้ไปอืม
มันโค้งเขาจมนั่น
เลยโค้งไปนะ
อืมโค้งนะรถ
มองคนหัวเขาจะโอ่ง
มันคมนะ
มังทมน่ะ
เขาว่ามันเป็นลูกเคยอีซีนะ
โอ้โห
เป็นตะโดดแล้วจนได้ลูกน้อยนะ
อืม
เป็นคนคือนะ
นั่นแหละลูกเคยขี่น่ะ บักอุดนั่นแหล้ว
แล้ว
ดองแล้วกับพ่อยังอินบอก
เรามาอุดกับไปเป็นลูกเคยอันเคลื่อนเด้
อืม
แล้วเป็นลูกไผ่เคลื่อนเด้
อืม ผู้หญิงเนาะ
ลูกกกมอเลยเนาะนิ้ง
ฮะ
บักอุดนี่ลูกกกมออินเลยเนาะ
ไป
บักอุดนี่ว่าลูกกกมออินเลยเนาะ
บักตุ๊ด
เออบักตุ๊ดเนี่ย
อืม ลูกโป๊ะเอาเลย
อิ่มแล้วค่ะ พายังอยู่ในบัตร
ไปกิน หัวพอ
ภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เลยนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านี่ด้วยค่ะ
ไปถึงแล้วมัน ไปไม่ง่าย
ไม่ได้ไปใจคำมันเจ๊ซีกะ
เนี่ยโทรบักหอย
เออของเจ้า
เป็นบ้านใหม่ อันนี้ไปปักซองเลยแม่งมันนี่
โทรไปโทรบอกเป็นบอกว่าให้มันเอามาให้อย่างค่ะ พอแล้วกลับแล้ว
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ฮู้แล้วว่าบ่เอา
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ว่า สบายดีพี่น้อง
ข่าวยังเต็มปากอยู่ว่าก็บ่ได้
กินผักก่อน